เป็นคนขี้รำคาญนะผมยาวหน่อยแล้วก็
เออ ค่อยแล้วก็ถ้ายาวก็ฟูด้วยใช่ไหม
ใช่ มันจะพอง พี่พรรถใครไปบ้านพี่แพร
ผมชี้ฟูไม่เข้าทรง อยากตัดบ๊อบ บ๊อบยังไงพี่น้อง ไม่เอารากไทร เอาสั้นๆ เอาเปิดหู ไม่เอาจอนยาว ตรงไหนที่เป็นบ๊อบ <laughs> โอ้ย แต่ละวันแต่ละเดย์ <laughs> บอกที่พูดมาทั้งหมดน่ะ มันไม่ใช่บ๊อบค่ะ มันเป็นซอย <laughs> ชอบสั้นๆ ไม่เอารากไทร เอาหลังทุยๆ อ่ะ พี่ศรีก็ขึ้นทรงก่อนนะคะ สร้างความทุยก่อนค่ะ ด้วยความที่ผมสั้นมากอยู่แล้วนะคะ พี่ศรีก็กำหนดความยาวส่วนของด้านล่างค่ะ ตัดเชื่อมเพื่อให้เกิดความทุยนะคะ พี่ศรีก็จะตัดลดปัญหาการชี้ฟูของผมค่ะ อันดับแรกเนาะ พี่ศรีก็แนะนำลูกค้าไปว่าถ้าอยากได้บ๊อบนะคะ ก็คือเลี้ยงข้างบนค่ะ แล้วก็ตัดแต่ข้างล่างนะคะ แต่ลูกค้าบอกว่าขอทั้งหัว ขอตัดสั้นทั้งหัว ถ้าตัดสั้นทั้งหัวด้วยความที่ผมสั้นอยู่แล้วบ๊อบก็จะไม่ได้ค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นด้านหลังทุยนะคะ คุยกันยังไม่สะเด็ดน้ำค่ะทุกคน คุยกันจบแค่ด้านหลังก่อน อันดับแรกก็คือ ไม่เอารากไทร ไม่เอายาว อยากได้ทุยทุย พี่ศรีก็จะสร้างความทุยในส่วนของด้านหลังก่อนเลยนะคะ ส่วนของด้านข้างเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ <laughs> ให้ลูกค้าคิดไปก่อนค่ะ จะเอาไงดี พี่ศรีก็จะตัดส่วนของด้านล่างให้สั้นๆนะคะ ทำไมพี่ศรีต้องตัดส่วนของด้านล่างสั้นๆนะคะ หนึ่งก็คือผมยาวแล้วชี้ฟูนะคะ สองผมสั้นอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราต้องการให้ข้างบนทุยนะคะ เราต้องตัดข้างล่างสั้นหน่อยค่ะ พอข้างล่างสั้นนะคะ ผมที่เป็นช่วงของความทุยก็จะชัดเจนขึ้นค่ะ แต่ถ้าข้างล่างยาวนะคะ ความทุยก็จะไม่ค่อยเห็นค่ะ จะเห็นแต่ความยาวของผมนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ซอยสั้นหลังทุยนะคะ พี่ศรีก็จะเก็บขอบทั้งสามด้านค่ะ ให้สั้นๆนะคะ ตัดเชื่อมกันค่ะ สร้างความทุยนะคะ อี พี ซอยสั้น หลังจากเราขึ้นทรงส่วนของด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดเชื่อมความทุยกันค่ะ แบ่งผมเป็นกลีบส้ม วางมือเฉียงๆค่ะ ใช้ฐานความทุยเป็นเกณฑ์นะคะ ตัดเชื่อมเพื่อให้ได้ความหนาค่ะ ความทุยก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ ช่วงความทุยพี่ศรีจะไม่ยกมือขึ้นสูงนะคะ เราจะกดมือลงต่ำๆค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ซอยสั้นหลังทุยค่ะ ตัดเพิ่มความหนาให้กับความทุยนะคะ พอเราตัดข้างล่างสั้นนะคะ ข้างบนก็จะทุยค่ะ ตัดเพิ่มความหนาให้กับความทุยค่ะ โน้มมือลงมาต่ำๆนะคะ ใช้ฐานความทุยเป็นเกณฑ์ค่ะ ผมส่วนด้านข้างก็หวีมาด้านหลังนะคะ ใช้ฐานความทุยด้านหลังเป็นเกณฑ์ค่ะ ความทุยเริ่มมาแล้วนะคะ ตัดสร้างความทุยในส่วนของด้านหลังค่ะ ซอยสั้นหลังทุยค่ะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มนะคะ โน้มมือมาหาความทุยค่ะ ตัดเก็บมุมออกนะคะ เราก็จะได้ผมสไลด์หลังทุยค่ะ ผมอยากโศกชี้ฟูนะคะ ถ้าเรายิ่งไว้ยาวนะคะ ผมก็จะยิ่งฟูค่ะ ถ้าตัดสั้นนะคะ การชี้ฟูก็จะลดน้อยลงค่ะ ตัดฐานความยาวด้านล่างสั้นๆนะคะ ผมก็จะดูทุยค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ซอยสั้นหลังทุยในส่วนของด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดหัวนิดๆแล้วกัน ตอนแรกบอกอยากได้บ๊อบ ตัดไปตัดมาห่างไกลคำว่าบ๊อบมากค่ะ เพราะอะไร ก็ ข้างหน้าบอกชอบปัด
เอาเหนือคิ้วขึ้นไปเลยนะข้างล่าง เออที่อื่นร่วงร่วง
อ่าเหนือคิ้วจะเป็นหน้าม้าปัดขึ้นไป
ตัดไปเรื่อยๆขอสั้นไปเรื่อยๆค่ะ จากปัดก็จะกลายเป็นหน้าม้าแล้วค่ะ
เราไม่ต้องปัด
อืมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาให้เหลืออ่า
หัวก็ยาว
เอาเหนือคิ้วขึ้นไปเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ตัดให้ตามใจค่ะ ชอบแบบไหนสั่งได้เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ แซวขำๆบอกงวดหน้าไม่ต้องบอกบ๊อบแล้วนะคะ บอกซอยสั้นไปเลยค่ะ
เอาสั้นอีกหน่อยได้
อ่ะมองกระจก นะพอดีไหมปัดไปพอดี
เอาสั้นอีกหน่อยนะ เอาขึ้นไปครึ่งนิ้วอะ
อ่ะ อ่ะ ปัดไปพอแล้วเหลือแล้ว นี่ไม่ต้องบอกว่าตัดบ๊อบแล้วนะ
มันบอกซอย
บอกว่าซอยเลย
ซอย
ก็ไม่คิดถึงบ๊อบแล้วนะ
อืมถ้าจะบ๊อบต้องเลี้ยงใหม่ เอาคราวคราวที่แล้วตัดไปมีแต่คนชมไปซอยที่ไหนเออสวยเขาบอกเนี่ยซอย
ที่ไหนมาบ๊อบ นี่ไม่ต้องบอกว่าตัดบ๊อบแล้วนะ
มันบอกซอย
บอกว่าซอยเลย
ซอย
ก็ไม่คิดถึงบ๊อบแล้วนะ
อืมถ้าจะบ๊อบต้องเลี้ยงใหม่
ซอยสั้น หลังจากเรา กำหนดความยาวส่วนของด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตัดเชื่อมค่ะ เพื่อให้เกิดการสไลด์นะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ เจ๊บอกว่าขอข้างหน้าสั้นๆนะคะ เหินๆขึ้นไปเลยค่ะ <laughs> ตอนแรกพี่สีตัดอยู่ที่ประมาณใต้คิ้วนะคะ บอกไม่เอาค่ะ เอาสั้นๆนะคะ จะได้อยู่ได้นานๆหลายเดือนหน่อยนะคะ ตอนแรกบอกมาตัดบ๊อบค่ะทุกคน บ๊อบไปบ๊อบมานะคะ ข้างหน้ายาวก็ไม่เอานะคะ สั้นไปสั้นมาก็ได้ทรงนี้ค่ะ ทรงเดิม <laughs> พี่สีก็เลยบอกว่ารอบหน้าไม่ต้องมาบอกว่าอ่าบ๊อบสั้นนะคะ ให้บอกว่าซอยสั้นไปเลย <laughs> แซวแซวค่ะแซวแซว หลังจากเรากำหนดความยาวส่วนของด้านหน้าเสร็จนะคะ เราก็ตัดเชื่อมค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ ตัดเชื่อมรอบศีรษะนะคะ สไลด์บางในส่วนของด้านหน้าที่เป็นก้อนค่ะ จะได้ไม่เป็นก้อน จะได้พิ้วๆนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะทรงผมซอยสั้นทรงผมผู้ใหญ่ค่ะ คลิปยาวนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ สามารถดูได้ที่ช่องแดงนะคะ ชื่อช่องจอมศรีซาลอนพระปิ่นห้านะคะ จะมีคลิปตัดผมของพี่ศรีนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ เอาไปลงไว้ที่ช่องแดงนะคะ สำหรับใครที่อยากดูยาวๆค่ะ ดูได้ที่ช่องแดงเลยค่ะ ส่วนที่ Facebook นะคะ จะเป็น อี พี ค่ะ อี พี ละสามนาทีนะคะ ส่วนคลิปสั้นนะคะ จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าวิค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ เจ๊บอกไม่เอาลากไส้ค่ะ อยากได้เกรียนเกรียนค่ะ พี่ศรีก็จะใช้แบตเตอเลี่ยนเก็บขอบนะคะ อีกรอบนึงค่ะ บอกผมสั้นแล้วสบายค่ะ ดูแลง่ายไม่ชี้ฟูนะคะ สำหรับใครที่ถามพี่ศรีมาว่าผมอยากโศกตัดทรงไหนได้บ้างนะคะทุกคน ผมอยากโศกถ้าเราตัดสั้นนะคะ ผมจะไม่ชี้ฟูนะคะ แต่ถ้าไว้ยาวผมจะลอยตัวนะคะ ก็จะชี้ฟูไม่เข้าทรงนะคะ ถ้าชอบสั้นๆ ก็ทรงผมซอยสั้นเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบสั้นมากก็บ๊อบเลยค่ะ บ๊อบทุยก็จะมีทุยแบบมาก ทุยน้อย สามารถบอกช่างได้ค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ทรงผมซอยสั้นค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมสั้นๆค่ะ ตามใจลูกค้าแบบนี้ค่ะ อยากได้สั้นแค่